อะไรนะ
กินหมูกระทะเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจักได้อิหยังมาเล่นโอ๊ย
ฮะ
น้อง น้องกับพ่อน้องเอื้อยกับพ่อเอื้อยไปที่นี่เอาเอา
อย่างว่านี่เลือดพออื่นเขามาเขาจ่ายเงินที่เดี๋ยวออกไป
เออเดี๋ยวจะช่วยเคลียร์เดี๋ยวจะช่วยบอกให้
คือโหลดสะอาดแต่มันล้นบ่
ทำเยอะอยู่ร้านตาล
ครับ
นายกสมาคมก็รุ่นเดียวกับผมเนี่ย
หรือมันลงแล้วบ่นี่สำเนามันอยู่บ่
แม่นจ้ะอันนี้มันจะชัดกว่า มันจะลงทับกันล่ะ
โอเคครับขออนุญาตก่อนนะครับ เดินทางปลอดภัยพรุ่งนี้ก็กรุงเทพ11วันถึง11ธันวาก็กลับมาบ้านเราก็ยามกันด้วยอุยาเด้อเดินทางปลอดภัยลูก
จ้ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพาะดูทุกวันแหละดูกำลังใจให้ แต่ตอนนี้เมียเพาะโทรมาตามแล้ว อะไร แต่ตอนนี้เมียเพาะโทร ปากหนีหลายเพ
ปากดี คิดตังค์หน่อยนะคะ พี่ไอ
ของเล่นของเล่นใหม่
พี่ที
จากนอตไอ
เขาเด็กโทรศัพท์อีกโอ้เด็กของเห็นแล้วเขาเด็กโทรศัพท์เลย
แนบแนบหลบกล้องพี่แองจี้ก่อนนี่อายกับน้อง ให้เวลาแค่ห้าปี ไอคิวสูงกว่าแน่นอน
แม่
สูงกว่าเอื้อยเหรอ
ตอนนี้จะขวบ
ลาอาจสิสูงบ่บ่สูงกว่านี้
อ่ะประมาณ
ถ้ามีกระสูงทำแม่แล้วแม่ลองยืน
ประมาณประมาณสิบขวบเนี่ยเอาความมึงอิงหรอก
ใช่ถ้าอุ๋งอิงเลย
แม่หน่อยก็ยังเตี้ยอยู่เด้เอ๋อหนูจะไปละค่ะ
โอ้ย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 
ขอโทษครับ
จ้ากินหลายๆสิเป็นไงเร็ว
อร่อยมากแซ่บนัว
อันนี้ของบีใช่ไหม
เอาเลยค่ะอืมแม่แม่อันนี้ไปยังบ่กินอันนี้ไปกินแล้ว
น้ำจิ้มแซ่บเนาะ
แซ่บเผ็ดจัดจ้าน
ๆน้ำจิ้มแซ่บ
นัว
น้ำจิ้มแซ่บอีหลี
เผ็ดดี
แต่แต่ยังไม่กินตอนสาวเด้อพยายาม
เผ็ดดี คือต้องมีเวลานิดนึง เพราะว่าเพิ่นค่อยๆเฮ็ด
ก็เพิ่นอยู่คนเดียวแล้วพ่อไม่รีบพ่อไม่ได้แสดงพ่อไม่ได้แสดงไง
อ๋ออีกชุดหนึ่ง
อ๋อมีอีกชุดหนึ่งนะจ๊ะ
อีกนี้อีกชุดหนึ่ง
น้องกุ้ง
ลูกสาวยื่นให้กำลังใจอยู่แหมแต่ละพอนอนสู้ๆพอนอน
พอบ่เปล่าเลย
อย่าให้ตีล่ากิน
แม่นจ้ะไปชลบุรีจ้ะ
กินอะไรอย่าเอาไปน้ำหายไปน้ำ
ไอ้มันลวกปาก มันลวกปาก
แต่ว่า พี่น้องจ๋ากลุ่มปิดไลฟ์สดเมื่อคืนนี้
มื้อนี้มื้อนี้นางก็ถึงลวก
สุดยอดอีหลีพระเอก
FC เห็น
อิ่มแล้ว
ใหม่
อยู่ในไลฟ์สดเลย
หาก่อนมึง
ตึกลวก
เฮ้ยเขาซาปิดไปก่อน
พระเอกเอกน้องคู
โอ้ยอุ้ยอุ้ยโดนหัวเพียงจี้
อุ้ยทำไมทั้งพี่ล่ะ ฟังพี่ ฝั่งนี้ค่ะ
มานี่ครับมานี่มานี่
ฝั่งนี้ ไม่ไม่
หืม ผมใจายเอง
ผิดฝั่ง
โอ้มาทั้งพี่มาทั้งพี่
ว่า มานี่แต่สแกนใจ
หยาดกันแหละอีกละ
สแกนใจ
บอบอบ่ได้จ้ะ
บ่มีบ่มีอั่นโครงการพลเครื่องบ่จ๊ะ
ไปกินข้าว
คนละเครื่อง
ไปกินข้าวน้ำไหลมาแล้ว
บ่กัน
ก็เป็นหยังเขาเข้าใจ
เออ
ไปโลด
โอ้ย
ไปบ่ต้องห่วง
ลวกปากซ้ำ
เขาซาเปลี่ยนเลี้ยงเจ้าก็ได้ เป็นความลับไปบ้างอีก
พร้อมพีครับ
บ่ บ่รับดอกเขาเห็นเบิด
เออมันเรื่องหลับตา
หกห้า
เอาสาบแบบเนียนแบบบ่ให้เขาเห็นเลย
ศูนย์เก้า
อาการ
เด้
สอง
มันออกได้ลูก
ห้าแปด
ตัวนี้ตัวอะไร
เจ็ดเท่าไหร่ครับ
อุตส่าห์เนียนไว้เขาเห็นเลย อุทานเนี้ย
เอามาที่ช่วยจำมาตอนไว้
โอ้โห
ลาเบียงว่าลาว่าลาเบียงกล่อง
เพิ่นเฮ็ดจังซี่เบิ่งเนาะเพิ่นอยู่จังซี่เนาะ
สุธิดา
จับตา
อืม
จับตา
กับตา
มื้อนี้แม่งหลายบ่น้อ
เรียบร้อยครับ
ที่ไม่เหลือค่ะ ในเต็นท์
แต่ไม่เท่าไหร่ยังไม่เข้ามาเจอ
แม่บีพ่อนนท์ว่าเจ้าของหลังงานแถวอะ
เอา
ระยะเผาขนเลยเด้อนี่
ไอ้เทีย
ไอที
หลานนี่คือดูกับ
พ่อชมสาว
เออ
ขย้อนพ่อโจอยากมาร้านนี้
มาไปได้ดอกคนที่เขาละ
อ่าขย้อนเพิ่นอยากมาอีก
มาบ่แล้วไปกินข้าวแล้ว
บ่แม่นเพิ่นสิถ่ายลูกไปก่อนบ่เพิ่นจั่งสิมา
เออ
ขย้อนเพิ่นจำได้
ก็ถ่ายลูกออกไปก่อนมันก็สิลากออกมา
ไปซื้อมาที่ไหนวะ FC มาให้ไปซื้อมาตอนนี้
ไปเซเว่นมาจ้า
ไม่เคยซื้อให้ ไม่น่อยซื้อให้
ไปได้เก่งเอา
บ่บ่แม่นไม่หน่อยอยากเล่น
มันอะไรอยากเลย
ไหนไอคิวก็มีพี่อุ๋งอิงเอาให้ใช่ไหม
อุ้งอิงเล่นบ่เป็นเด้แม่หน่อยเด้เป็นผู้สอนเล่น
สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับเร็ว
ครับ ว้า
อะไร
โอ้บกี่ตีพอ
อืม
เนาะไปนั่ง
แบบ
ให้กำลังใจพอกีตาร์นะ
ซิวซิวชิวชิวซิว
ให้กำลังใจพอ
เออไปนั่งชิวชิว
ซิว อยู่ไสอยู่
ชิวชิวๆอยู่หนองโอ้ยอยู่หนองฉันอยู่
เขาคอบ่
ทะเล
ลิ้นหายเหรอบอก
ได้
อืม
นางฟิวลิ้นหาย
วันไหนดี
เดี๋ยววันวันไหน วันไหนหนูเล่น
ก็พรุ่งนี้ไง
เล่นใกล้ๆก็เดี๋ยวก็ค่อย
มื้ออื่นไง
มัน
เดี๋ยวตอนพ่อโจไปฉลอง
ต้องไปงานก่อนหรือว่า
ฉลอง
ฉลองไส้กันไปทุกอย่างเลย ฉลองเพลงไหมฉลองพระเอก
พ่อเอก ฉลอง
แม่
ฉลอง
พ่อเอกพ่อเอก
หน่อย
ถ้าจะมีถ้าจะ
ฉลองหยังล่ะ
มันเกิดพระเอกยิบเจ็ดอีหลีติ
มีเวลาชิวคือวันที่ยี่สิบห้า
เอ้ย
อืม
พร้อมกันเท่านั้นเลยออกลุ้นกันคืนเดียวเท่านั้นเลยไหม
อ่า
พ่อพ่อเปิด
กะหมายความว่า
ยี่ห้า
กะหมายความว่าพอนนท์นี่
ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปเลยค่ะได้ค่ะมาเลยค่ะ
มือหื้อนี่ยี่ห้อได้ไหม ของพระเอกกับพระเอก
ถ้าถ้ารูปผมอ่ะ
คนขอถ่ายรูป
อ๋อ
อืมเดี๋ยว
นั่น
อืมอืมอืม
ก็หมายความว่าญาเพลงเนียนญาเพิ่นคลอดพ่อคลอดพ่อนุชแล้ว
อุ๊ย
เขามาขอพ่อเอก
ออกมา
มาคว้าหัวพอดนี่เลยเฮ้ย
ออกมาจากโรงพยาบาลพ่อเอกกับเขาต่อเลย
ไปใส่เด้อ
ห้ามไปใส่เด้อ
ทำไมทำไม
อยู่เต้นอย่างเดียวเลย
เอออยู่เต็นท์อย่างเดียวห้ามไปไหน
อยู่เต็นท์อย่างเดียวห้ามไปไหน
พอนนท์ห้ามไปใส่เด้ออยู่เต้นอย่างเดียวเลย
เอ้า ถ้างั้นแม่บีก็ต้องถ่ายคลิปคนเดียวสิ
พ่อก็ต้องทำงานลูกหน้าเวทีถ่ายคลิป
แม่บีถ่ายคลิปคนเดียวนะนี่
ดูความเรียบร้อย
นั่น ตายไปแล้ว
ได้ของเด่นไหม
ในมอน้ำแข็งเจ้าละลายหมดแล้วนะ
นั่น เป็นเด็กน้อยจังไหนจังตีแม่เหมือนที่นี่โอ้ยอุ้ย
เรารวมพลัง
เอามารวมพลังมาสั่น
รวมพลัง
ไอคิวจะรวมพลังกับพี่อุ๋งอิ๋งเหรอ
รวมพลังไหม
ไม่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 กินข้าว
มันนี่ขึ้นฉากวะขึ้นวะบ่ขึ้นวะขึ้นวะขึ้นหรือไม่ขึ้น
เอาไหม
โอเค
ไอคิว
ไอคิว
มันสิหอดฉากเขาอยู่บ่
เดี๋ยวยี่แก้มวะ
ไอคิวนี่ไอคิวตีเลยไอคิวทำโทษ
บกล้าบกล้า
ทำโทษไอคิวนี่ ตีเลย
บกล้า
โอปาโถ
เลยอะไรเร็ว
ปากกาเย็นนุ้ยแทงหน่อย
เฮ้ยเสียงหัว
แม่บีแม่บีก็ใส่น้อยสิแม่บี
ใส่บ่ใส่บ่ลูก
แม่
อีนี่
ไปหอดละ
อย่าหันมา
เริ่มเร่งเขาแล้วไฟแบบ
เกงเขาวิ่ง
ลุย
ใช่จริงเลย.